โอ้แต่แซ่บพี่น้องหลายเลยเต็มจานเลยจ้า
เป็นเมนูยำลูกชิ้นมาม่าเด้อจ้ะ มากินนำกันเด้อ
เต็มจานเลยพี่น้องกินเยอะค่ะ
เมนูมื้อนี้จ้ายำลูกชิ้นแล้วก็ปิ้งปลาทูจ้า แซ่บๆนำกันเด้อ ไปเบิ่งกันตอนวิธีการคลุกจ้า
มื้อนี้แม่ทุ่งสียำจ้า สียำมาม่าใส่กับลูกชิ้นใส่ปูอัดจ้ะ แล้วก็แถมท้ายด้วยปิ้งปลาทูจ้ะ เอามาเริ่มยำกันเลย
ปลาทูยังมีคู่ แต่ยูยังไม่มีใครนะครับ
น้ำยำเผ็ดดำใหม่ๆเลยจ้ะ
อีแม่ใส่อิหยังแหน่น้ำยำ
ตำบักพริกขึ้นค่ะพี่น้องใส่น้ำปลาร้าจักหน้อย ใส่ชูรสใส่น้ำตาลจ้ะน้ำกระเทียมดอง
เทลงเลยค่ะ มันจั่งแล้วไว
มาเขาลองมาก่อนค่ะหามันเข้ม ทั้งเห็ดเพื่อแล้วก็เอาเครื่องปรุงลงค่ะ ปรุงลงทั้งหมด กินพร้อมกันเลยจ้ะ ถ้ามันจางเขาก็ใส่อีกลองมันก่อน
มันจางแหน่ล่ะข้อยว่าแม่ใส่หมดเลย ใส่หมดหั้นเลย
ลองมันก่อนค่ะเพราะว่าเป็นหยังทำไมตุงมาใส่หมดสิค่ะเพราะว่ามันมีใส่ปกติหมด ใส่เสียพี่น้อง เอานี้ลงไปจ้ะ ลงไป นี่เขาแบ่งผักอันนี้ไว้เพราะว่ายานพิษไม่ร้อนน้ำปลาใส่มันเอาไว้คนละแก่ค่ะ ปรุงก่อน
น้ำยำมีตำบักพริก ใส่กับน้ำกระเทียมดอง น้ำตาล
น้ำตาลผงชูรสรสดีจ้ะ
ผงชูรส รสดี น้ำปลาร้าเด้อจ้า แล้วก็ซิมเบิ่ง แล้วก็ บักส้มก็ใส่เป็นบักนาวจ้า
แซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บเดี๋ยวไปตรงไปเอามาถึงขั้นตอนการซิมจ้ะมาตรงซิมบ้าง ซิมมาต้องซิมนานพี่น้องมันจะโหลรสตอนนั้นมาต้องซิม แซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บมากินด้วยกันนะจ้า